ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวปั๊มออกจากที่ Enjoy Camp นครนายก ไปกันที่เขายายเที่ยงนะคะที่ Safe Haven ค่ะ
เส้นทางที่ขับมานะคะปั๊มตั้ง GPS จากที่ Enjoy Camp นครนายกมาที่เขายายเที่ยงค่ะ วิ่งบนถนนเส้นหลักนะคะ ก็คือถนนทางหลวงหมายเลข 6 นะคะ ซึ่งจะเป็นถนนสายบางปะอินนครราชสีมาค่ะ และมาถึงนะคะยูเทิร์นเราก็จะเลี้ยวเข้าซอยทางด้านซ้ายมือตรงนี้ไปขึ้นเขายายเที่ยงนะคะ เลี้ยวซอยของชุมชนมิตรภาพคลองไผ่สามัคคีนะคะ ทางในช่วงแรกๆก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ แบบ2เลนอย่างนี้แหละ ขับง่ายนะคะ ยังพอมีไหลทางบ้างค่ะ ไม่ได้แคบจนเกินไป เราสามารถที่จะแวะเที่ยวที่นี่ได้นะคะ เป็นอุทยานพลังงานหมุนเวียนค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.ลำตะคองนะคะ จนเราจะมาผ่านที่วัดเขายายเที่ยงใต้นะคะ ตาม GPS มาได้เลยค่ะ ค่อนข้างแม่นยำอยู่
มีโอกาสฝนตกแน่ๆวันนี้ โอ้โห ก็จะเป็น ป้ายที่พักอะไรอย่างนี้เยอะเลยนะคะ
ขับต่อไปอีก4 กิโลเมตร
ถ้าฝนตกก็ไม่รู้ว่าลื่นหรือเปล่านะประมาณน่าจะนิดนึงค่ะ แต่ดูแล้วมันแน่นอยู่
พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มเจอป้ายเตือนแล้วค่ะ ว่าข้างหน้าเนี่ยทางชันมาก ให้ใช้เกียร์1หรือว่าเกียร์ L โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่ ตอนแรกบัมขับมาบัมก็นึกว่าอ๋ออันนี้คือมันชันในระดับที่เราต้องระวังแล้วใช่ไหม ซึ่งมันดูปกติมากๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ เพราะหลังจากป้ายตรงนี้ไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกับโค้งข้างหน้าตรงนี้เลยค่ะ ในความรู้สึกปั๊มนะ ค่อนข้างชันค่ะ ชันเลยนะคะ เพราะว่าชันแล้วก็โค้งเป็นแบบเหมือนตัว S เลยค่ะ
เลี้ยวขวา
ต้องขึ้นเกียร์2มานะคะ ก็โอเคอยู่ มีโค้งที่ระทึกใจอยู่ตรงเมื่อกี้นะคะ ที่มันก็ชันอยู่แหละ <laughs> แต่ก็เกียร์2ก็ยังได้อยู่ส่งแรงมาเรื่อยๆนะคะ
ขับมาได้สักพักหนึ่งค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ แล้วความรู้สึกอะมันมืดครึ้มเยอะมากปั๊มคิดแล้วว่าฝนมันจะต้องตกหนักแน่นอน แล้วทางที่มันเป็นดินแดงแบบนี้รู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยค่ะ มันดูลื่นๆ
ไม่ค่อยชอบเลยเอาจริงๆนะ แต่คิดว่ามันไม่มีอะไรละ มันขึ้นมาแบบ สูงน่าจะไม่มีภูเขาอีกแล้วอะไม่มีดอยให้เห็นแล้ว คิดว่ามันน่าจะโอเคแล้วค่ะ ความรู้สึกตุ้มๆต่อมๆอะมันเป็นเส้นทางที่ไม่เคยมาเลยนะคะ แล้วก็เจอฝนตกเนี่ยแล้วก็เจอทางขึ้นดงขึ้นดอยอีกอะ เนี่ยมันไม่ชอบความที่มันจะแบบลื่นหรือว่าเป็นหนังหมูเลย <laughs> ทุลักทุเลเหลือเกินทริปนี้
ปั๊มโทรมาจองก่อนแล้วก็ได้ลานหิน1หิน2นะคะ
แล้วอีลานหิน1หิน2คือตรงชั้นไหน <laughs> ชั้นไหนเนี่ย
ฝนไม่หยุดตกเลยค่ะ แล้วตกหนักมากขึ้นเรื่อยๆนะคะปั๊มก็เลยได้แต่นั่งรออยู่ในรถจนกว่าฝนจะหยุดหรือซาลงค่ะ
ตกหนักค่ะ ตกฉ่ำมาก โอ้ก็ นั่งเล่นในรถไปก่อน ตอนนี้คือเปิดประตูไม่ได้เลย เปิด ระบายอากาศข้างบนไม่ได้เลย ฝนสาดแรงมากนะคะ
ค่ากางเต็นท์หรือจอดรถนอนที่นี่คนละ 250 บาทนะคะ เด็กต่ำกว่า 12 ปีเข้าฟรีค่ะ แล้วก็ต้องจองลานกันก่อนนะ แต่ว่าในการจองลานเนี่ยคือจองจำนวน ไม่สามารถเลือกจุดได้ต้องมาเลือกเองนะคะ มีไฟฟ้าให้พ่วงหลายจุดเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำแข็งให้ฟรีด้วย มีซิงค์ล้าง มีจุดล้างจานแยกให้ แล้วก็ห้องน้ำโอเคเลยนะคะ สามารถที่จะนำวัตถุดิบมาประกอบอาหารได้นะคะ แล้วก็ข้างบนไม่มีร้านอาหาร ถ้าอยากสั่งหมูกระทะก็คือต้องสั่งกันก่อนล่วงหน้าค่ะ ฟ้าหลังฝนคือสวยจริงๆนะคะ เราได้เห็นทะเลหมอกแบบนี้คือวันนี้เหมือนครบทั้ง3ฤดูเลยทั้งร้อนฝนแล้วก็หนาวนะคะ และฝนก็เตรียมตกลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ
ทำอะไรไม่ได้ค่ะ นั่งรอฝนหยุดไปอยู่ในรถอ้ายฝนสาดแล้ว ไอฝนไอหมอกคือมาเยอะเลยค่ะ โอ้ยตกหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้ฝนหยุดละเดี๋ยวเรา ไปจ่ายเงิน ก่อนดีกว่านะคะ เหนื่อย ใครของเยอะก็จะมีรถเข็นนะคะแบบนี้ให้ยืมใช้ได้เลย ห้องน้ำก็คือจะอยู่ด้านบนนะคะเราต้องเดินขึ้นมาแล้วก็เขาแยกแบบผู้หญิงผู้ชายเป็นห้องอย่างนี้เลยก็ดูส่วนตัวดีค่ะ ที่นี่จะมีปลั๊กพ่วงให้ยืมนะคะแล้วก็มี น้ำแข็งค่ะตรงนี้สามารถมาตักฟรีได้เลยถังขยะจะอยู่ตรงนี้มีถุงขยะให้เบิกด้วยนะคะ ที่นี่ก็จะมีบ้านพักด้วยนะคะ ลองแวะไปเที่ยวลานอื่นๆดูค่ะ นี่ก็จะเป็นลานด้านบนนะคะ อยู่ติดกับที่จอดรถเลยมันก็จะไม่ต้องขนของไกลอะ แล้วก็ไล่ระดับลงไปนะคะ ตรงนี้จะมีโซนล้างจานนะคะมีที่นั่งแล้วก็ข้างหลังสุดนู้นเป็นจุดชมวิว
ที่นี่นะคะเป็นอีกที่หนึ่งเลยที่แสงพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นสวยมากจริงๆค่ะ นั่งมองได้แบบไม่มีเบื่อเลยนะคะ
ห้องน้ำก็เดินไกลค่ะเหนื่อยเลยนะมันเป็นทางลาดด้วย ไม่มีพวกฟองน้ำน้ำยาล้างจานนะคะ ต้องเอามาเองนะ เป็นชักโครกหมดเลยนะคะ แล้วก็ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเลยสักห้องอ่ะ โอ้โห บรรยากาศตอนกลางคืนก็ประมาณนี้นะคะ แสงไฟสวยมาก ไฟเมืองสวยมากเลย ดีมากอะ feeling ดีมากเลย เห็นไฟเมืองด้วย
ลองอยากให้เธอลองเที่ยวคนเดียวก็สุขใจ ความสุข อยู่ที่ตัวเรามองทะเลฟ้ากว้างไกล เดินชายหาดยิ้มให้ใจ ลมเย็นคลื่นเบาๆ แค่นี้ก็พอก็สุขใจ ลองออกไปลอง ลอง ออกไปลอง ออกไปลอง ออกไปดู ลองออกไปดูเธอจะรู้จะเข้าใจ โลกนี้งดงามเหมือนฝัน ลอง ออกไปลองใจเธอจะพบแสงงองภัย
ห้องน้ำฝั่งนี้คือจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ คือประมาณไปใช้ฝั่งนู้นมันก็ไม่รู้เนาะเมื่อวาน ก็เลยอาบน้ำไปแบบว่าเย็นๆหน่อย <laughs> ทีนี้นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นละ เพราะว่าน้ำฝั่งนู้นมันจะเบา คือมันจะไม่มีปรับระดับความร้อนนะ แต่ว่าก็คือเหมือนเขาปรับให้มันเหมาะสมแล้วอะค่ะ เราก็สามารถใช้ได้เลย หลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมห้องนี้มันมีป้ายว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่มันไม่เห็นตัวเครื่องทำน้ำอุ่น เขาติดไว้ด้านหลังนะคะ อ่ะปอมสรุปให้เลยนะคะ ฝั่งตรงด้านนี้นะ ที่มันติดหินนะคะ หรือว่าเป็นทางลงไปลานอะก็คือตอนนี้มันจะยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่ติดกับจุดลงทะเบียน ตรงนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นที่ปอมถ่ายให้นะ วิวยังคงดีทั้งกลางวันกลางคืนเลย ดีมากค่ะ แล้วจุดที่เราจอดเป็นลานหินหนึ่งมั้งคะ ข้างล่างสุดตรงเนี้ยนะ ชื่อน่าจะลานหินหนึ่ง มันดีมากอะ ดูวิว แล้วลมเย็นนะคะ โกรกตลอดเลย
มาสรุปกันนะคะ โดยรวมแล้วปาล์มโอเคเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้ววิวบรรยากาศสวยมากจริงๆค่ะ ถ้ามาเขายายเที่ยงแล้วที่นี่ก็คือเหมือนเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ลองแวะมาดูกันก่อนได้ค่ะเนี่ยแล้วบอกไปก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อหรอกค่ะว่าไปเที่ยวเองถ่ายเองก็ต้องให้ดูแบบนี้นะคะ มันจะมีซีนเบื้องหลังเอามาฝากให้ดูกันบ้างในบางคลิปละกันค่ะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ ผู้หญิงเดินทางท่องเที่ยวคนเดียววันนี้มันไปได้ไกลแล้วก็ไปได้หลายที่มากกว่าที่คิดด้วย อย่าลืมหาความสุขให้กับตัวเองง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับ EP นี้และวันนี้ไปกันก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ